โรงเรียนบัวน้อยวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีจำนวนนักเรียนปัจจุบัน 77 คน ด้านบุคลากร ด้านผู้บริหาร มีความรู้ความเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาอยู่ในระดับดี ที่สำคัญคือเห็นประโยชน์ของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ที่จะเกิดประโยชน์ต่อนักเรียน บุคลากร และชุมชน จึงให้การสนับสนุนและผลักดันให้องค์กรขับเคลื่อนแนวความคิด ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้านครูผู้สอน ครูผู้สอนมีความมุ่งมั่นตั้งใจ พร้อมที่จะร่วมแรงร่วมใจกัน ขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ด้วยเล็งเห็นประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับนักเรียน บุคลากร และชุมชน ด้านนักเรียน นักเรียนมีความพร้อม มีความเป็นผู้นำ มีความเสียสละและกล้าแสดงออก ในการให้ความร่วมมือกับสถานศึกษา ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ให้เกิดขึ้นในสถานศึกษาของตนเอง ด้านคณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษามีความพร้อมในการให้การสนับสนุนกิจกรรมของสถานศึกษาอย่างดีเยี่ยม เนื่องจากคณะกรรมการสถานศึกษา ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ และประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับนักเรียน บุคลากร และชุมชนรอบข้าง ด้านการจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ สถานศึกษาชูเอกลักษณ์เด่นของสถานศึกษา มาจัดทำเป็นแหล่งเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม และสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับองค์กร หน่วยงานอื่น ที่จะมาศึกษาดูงาน ด้านความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก สถานศึกษามีความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอกอยู่ในระดับที่ดี ต่อสถานศึกษาใกล้เคียง ชุมชน สถานีอนามัย ให้การสนับสนุนกิจกรรมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา